ครับพี่วันนี้ณรงค์มีรถมานำเสนอขายนะครับสำหรับพวกพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นของค่าย YAMAHA นะพี่ ชื่อเจ้า TZR นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงขาวนะครับพี่ที่ผมได้ลง ในเล่มไว้นะครับพี่คือคันนี้ก็มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอน แผ่นป้ายทะเบียนครบภาษีเต็มนะพี่รถคันนี้ก็ ตรงเล่มเลยนะพี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงขาวนะครับมาเริ่มตั้งแต่ ลูกล้อหน้ากันเลยนะพี่มาเริ่มแต่ลูกล้อหน้าเลย ลูกล้อหน้าจะเป็นลูกล้อสีทองนะพี่เป็นขอบ 17 นะครับ เป็นคอมดาวนะพี่ยางหน้า IRC นะครับพี่ยางหน้า IRC ซี่ลวดเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่ยางนอกในเปลี่ยนใหม่นะครับ IRC นะพี่ ดุมหน้าเป็นดุมเดิมนะพี่ทำสีเนาะ กระบอกโช้คหน้าเป็นกระบอกโช้คเดิมทำสีนะพี่เปลี่ยนซีลกันฝุ่น เปลี่ยนซีลโช้คตัวในนะพี่เปลี่ยนให้หมดแล้วแล้วก็ แกนโช้คเปลี่ยนใหม่นะพี่ น็อตชุบโครเมียมนะครับ ลูกปืนในล้อเปลี่ยนนะครับพี่ ซีลดุมเปลี่ยนให้นะครับพี่ ปั๊มหน้าเป็นปั๊มเดิมนะพี่ ปั๊มล่างเป็นปั๊มเดิม ได้ทำการทำสี เปลี่ยน โอลิงหรือว่าเปลี่ยนชุดซ่อมด้านในหมดแล้วนะครับพี่ แล้วก็ กระจกนะพี่กระจกคู่นี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่ชิวหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตรงนี้ สายเบรกนะพี่สายเบรกเป็นสายเบรกแท้ ชุบโครเมียมนะครับปั๊มเบรกเป็นของ 110i นะครับพี่แท้นะครับ แท้นะครับ ส่วน ตุ้มปลายแฮนด์เป็นตุ้มเดิมนะพี่ชุบโครเมียมให้แล้วก็ส่วน ปลอกมือเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่ประกับเปลี่ยนใหม่นะครับพี่ประกับเดิมเปลี่ยนใหม่สายคันเร่งผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ แล้วก็ น็อตทุกตัวนะพี่น็อตทุกตัวผมชุบโครเมียมให้นะพี่น็อตทุกตัวชุบโครเมียมให้แล้วก็ กุญแจเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่แล้วก็เรือนไมล์ เก็บงานใหม่ให้หมดเลยนะพี่ ตรงนี้นะครับสวิตช์ แฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่นะพี่เปลี่ยนใหม่นะครับพี่ เปลี่ยนใหม่นะครับ ฝาถังน้ำมันเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำพรีเมียมนะพี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ส่วนเครื่อง เนี่ย เสื้อด้านบนเนี่ยผมยิงทรายน้ำให้ ตัวล่างผมยิงทรายน้ำให้นะครับพี่ สายผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยเป็นสายสีใสนะครับพี่คาบูเบิกใหม่นะครับพี่แล้วก็ แป้นคาบูตรงนี้แป้นยางเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่เครื่องยกตัวเราเปลี่ยนใหม่หมดนะพี่ แล้วก็พักเท้าเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่พักเท้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวกระทุ้งเบรกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ ปลายท่อใหม่นะพี่แท้นะครับ ตัวไส้ด้วยนะครับพี่ ปั๊มเบรกหลัง ติดเดิมนะพี่แท้ติดเดิม สายเบรกแท้เดิมนะพี่ชุบโครเมียมให้แล้วก็ ปั๊มเนี่ยเปลี่ยนผ้าใบเบรกให้ เปลี่ยนชุดซ่อมให้อะไรให้หมดทุกอย่างแล้วนะพี่ ส่วนล้อหลังเป็นคอมดาวนะพี่ขอบ18นะครับ ยาง IRC นะพี่นอกในนะครับลูกปืน เปลี่ยนนะครับพี่ ดุมทำสีให้นะครับ ซีลดุมเปลี่ยนให้นะพี่ซีลดุมสเตอร์เปลี่ยนให้แล้วก็ดุมสเตอร์ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่ ดุมสเตอร์ผมเปลี่ยนให้ใหม่ลูกปืนดุมสเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟเลี้ยว เปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับกรอบป้ายทะเบียนซื้อใส่ให้ใหม่หมดนะครับพี่ กันตกเป็นกันตกเดิมนะครับเบาะเป็นเบาะเอกนะครับพี่ ลูกนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 1,600 นะครับพี่ ไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ฟางโซ่ ซื้อเปลี่ยนใหม่ให้โซ่สเตอร์พาทิตแท้เปลี่ยนให้ใหม่นะพี่ ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก๊อกน้ำมันเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ แล้วก็ ชุดสีทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นชุดสีไม่ว่าจะเป็นสีโครงนะครับไม่ว่าจะเป็นสีอาร์มสีอะไรผมทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับพี่ทำให้ใหม่หมดแล้วแล้วก็สายเบรกสายคลัตช์ สายคันเร่งสายวัดรอบ สายเรือนไมล์ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับพี่ ลูกยางนะพี่ลูกยางชุดสีลูกยางในถังน้ำมัน ลูกยางทุกอย่างทั้งคันเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับพี่ คันนี้พูดง่ายๆเลยนะครับ เปลี่ยนหมดแล้วทุกอย่างนะครับพี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ และอีกอย่างนะพี่มอเตอร์วาล์วสายสีน้ำเงินนะครับพี่ จี๊ดจ๊าดเลยนะครับพี่ระบบไฟออกครบทุกดวง ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว อ่ะวนดูรถเลยครับพี่วนดูรถเลย ประมาณนี้เลยนะครับพี่จริงๆผมอาจจะเปลี่ยน ไปมากกว่านี้นะครับพี่แต่บางทีมันลืมเนาะพี่เนาะไม่รู้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะพี่เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ แต่ค่อนข้างเปลี่ยนพูดง่ายเปลี่ยนใหม่หมดแล้วพี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดลูกปืนคอผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับพี่ แล้วก็ กระปุกสองทีเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่กระปุก2ทีเปลี่ยนใหม่นะครับ กระปุกน้ำมีนะพี่กระปุกน้ำมีสายหม้อน้ำเข้าถึงหมดนะครับพี่ รถคันนี้ โอเคเลยนะพี่ รถติด ง่าย รถสวยนะพี่ใครห้ามพลาดเลยนะพี่ราคาเบาๆนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับพี่ผมอาจจะลงแค่ไม่ถึง20นาทีอาจจะขายได้นะครับพี่คันนี้เนาะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะพี่ ที่เบอร์ 0942819919 นะพี่ ผมอยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับพี่ รถคันนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะพี่แต่เตอเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะพี่ กระปุกไม้เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับพี่ ไฟเฟยใช้งานได้ครบเลยนะครับส่วนคันนี้เนาะ ถ้าใครมองหารถ ค่ายยามาฮ่าอยู่นะครับตัวเป็นตัวสีแดงขาวนะครับพี่ตัวนี้ รับรองนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่สำหรับคันนี้เนาะ กรองอากาศนะพี่กรองอากาศผมเบิกให้ใหม่เลยนะพี่ใหม่นะครับกรองอากาศใหม่หมดนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นไส้กรองอากาศกรองอากาศนะครับพี่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ยางต่อกรองหรือว่ายางต่อคาบูเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับพี่หัวทงหัวเทียนเปลี่ยนใหม่ครบกล่องฟงกล่องไฟเปลี่ยนครบนะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะครับพี่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับพี่ ถังน้ำมันไม่มีผุไม่มีรั่วนะพี่ถังน้ำมันเดิมนะครับไม่มีผุไม่มีรั่ว สายไฟยกคันเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับพี่สายไฟยกคันเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเสื้อไม่ปอกนะครับเสื้อไม่ปอกนะพี่ตัวนี้แต่ไซส์น่าจะเป็นไซส์100 กว่าๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำพรีเมียมนะครับ แกนโช้คหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่ซีลเซินเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับพี่ลูกยางชุดสีเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังอยู่นะครับพี่ วัดลงวัดรอบใช้งานได้ปกติทุกอย่างครบนะครับพี่ทะเบียนเต็มนะครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับพี่ ประมาณนี้เลย เข้ามาใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงตรงนี้หน่อยนะครับพี่ คลิปวิดีโออ่ะที่ผมลงขายนะพี่ไม่ว่าจะเป็นคลิปชุดสีมอเตอร์ไซค์หรือว่าคลิปรถมอเตอร์ไซค์มีพี่ๆหลายคนมากเลยนะครับที่ถามผมว่าณรงค์ทำไมไม่บอกราคารถคันนี้ผมบอกราคา ทุกคันนะพี่แต่ผมจะเขียนว่าใต้โพสต์นะพี่ผมจะเขียนว่ารถเข้าใหม่ ของ YAMAHA รุ่นไหนนะครับพี่แล้วก็จะมีราคาติดนะครับถ้าคันไหนไม่มีราคา คันไหนไม่มีราคาติดบนโพสต์แล้วแสดงว่าคันนั้นขายไปแล้วนะครับพี่เนาะ นะครับคันนั้นขายไปแล้วนะพี่ก็คือถ้าคันไหนมีราคาอย่างคันเนี้ยถ้าเด้งปุ๊บมันจะมีราคาบอกทันทีนะพี่ ถ้าพี่ๆมาทีหลัง หรือว่ามองเห็นทีหลังก็จะไม่มีราคาเพราะว่ามีคนก่อนหน้านี้ซื้อแล้วอะไรประมาณนี้นะครับพี่ถ้าคันไหนไม่มีราคาแสดงว่าขายแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่แล้วรถคันนี้ เป็นสีแดง 2K นะครับแดงเป็นแดงสดเป็นแดง 2K นะครับ พ่น 2K ให้ตัวนี้จะกันน้ำมันเบรก กันน้ำมันเบนซินนะครับตัวนี้นะ เจอน้ำมัน ไม่มีการลอกนะพี่เจอน้ำมันเบรกไม่ลอกเลยนะครับพี่สำหรับชุดนี้เนาะถ้าใครสนใจนะพี่ถ้าใครสนใจ มองหาร้านทำสีนะพี่ มองหาร้านทำสียุค 90 หรือว่าทำสี พวก YAMAHA TZ อง TZR ซีวิกงซีวิโก้ K อง KR พี่รับทำสีทุกชนิดนะพี่ ผมรับทำสีอยู่นะครับพี่ถ้าใครสนใจงานผมก็ประมาณนี้ครับพี่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะพี่สำหรับงานสี หรือว่าใครสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ รถคันนี้ก็เบอร์ 0942819919 นะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็รถคันนี้เนี่ย ทะเบียนเต็มนะพี่เอกสารครบเลย เล่ม ตรง แล้วก็ สีตรงกับเล่มนะครับมาดูนี่ มาดูนะครับ เห็นไหมพี่นี่2567นะครับพี่ ประมาณนี้เลยรถสวยๆครับพี่รถสวยๆถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะพี่ลูกปืน ในเครื่องแท้นะพี่ลูกปืนในเครื่องแท้ก้านสวย ลูกสูบสวยนะครับพี่เพิ่งทำใหม่ๆเลยนะครับพี่เครื่องเงียบๆเนาะ เครื่องเงียบๆถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อหาณรงค์ได้เลยนะครับพี่ สำหรับรถ TZR ป้ายทะเบียน1847นะครับพี่ประมาณนี้ครับพี่งั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ